ขณะนี้กำลังเดินทางไปนานะครับผม <coughs> เดิน <coughs> ไปนานะครับ กำลังไปนาครับ ไปนา เดี๋ยวจำทางไม่ได้ เออ ที่นี่คือประปานะผม การประปาครับ <coughs> การประปาเกาะเปานะครับผม การประปา เออ อีกไม่ไกลครับผม ไปเลย <coughs> โอ้โห เออ ดีนะเบาได้ <coughs> เบรกมีทั้งซ้ายไง เบรกอยู่มือซ้าย มือซ้ายก็ดันถ่าย ถ่ายคลิปถ่ายอะไร เออ โอ้ น้ำเยอะว่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป อันตราย อันตราย <coughs> เหมือนโทมัสบอกอะ ขี่จักรยาน อันตราย จำโทมัสได้ปะเออ อันตราย โทมัสบอกอันตราย ยังไม่ถึงเลยตอนนี้ เออ โอ้ย เมื่อยแขน เมื่อยแขน นี่เขาเรียกว่าเขาหลวงไง เออ เขาหลวง ภูเขาหลวง อ่า เอาของ เอาของมาให้เขา เขาใช้มาเอาของไง เออ พวกเครื่องมือช่างอะไรพวกเนี้ย เออ โอ้ถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้โห อีกยาวเลยอ่ะ โอ้โห ยาวไกลมาก ยาวไกลมาก เออ เออ มีรถสวนมา เออ นาใครวะเนี่ย เออ พิริศ พิริศ พิริศที่ไหนนะ เอา ถึงไหนแล้วเนี่ย เอ้ย เออเมื่อไหร่จะถึง ยังไม่ถึงเลย เฮ้ย โอ้นกกระยาง <coughs> นกกระยางไง ที่สุชาดาพระสนมเอกไปเกิดเป็นนกกระยางไงจำได้ใช่ปะ ที่ธรรมะเออ ที่ฟังตอนธรรมะตอนเช้าตอนเก็บขยะ ได้ยินบอกว่า สุชาดาของพระอินทร์ไปเกิดเป็นนกกระยางเออ สุชาดาพระสนมเอกไง เออ อ๋อตรงไหนวะเนี่ยเออ ถึงไหนแล้วเนี่ย เออ โอ้โหอีกไกลเลย สี่นาทีแล้วตอนนี้เออ บรรยากาศ บรรยากาศ ท้องทุ่งนาไง ศรีวิไลท้องทุ่งนา กับศรีวิไลในเมืองหลวงเข้าใจปะเออ ศรีวิไลท้องทุ่งนากับศรีวิไลในเมืองหลวง เออ ไกลเอา โอ้โหไกลเอาการ <coughs> ไกลอยู่นะเนี่ย โอ้โห เฮ้อ มาแล้ว โอ้โห ถ่ายจนถึงนาพอถึงนาปุ๊บ ค่อยปิดโทรศัพท์ แล้วจะดูว่ากี่นาทีอะ เออ โดยเฉลี่ยแล้วกี่นาทีอะไรประมาณเนี้ยเออ ตรงไหนเนี่ยเออ โอ้โหเฮ้ยสูบน้ำเข้านา <laughs> สูบน้ำเข้านา วิถีชาวบ้านเนี่ยเออ นี่ไง พระแม่โคศกก็ข้าวไงเออ ยายผม ยายผมยายผมเป็นพระแม่โคศกไงเออ พี่เจิดนี่หว่า อ้าวพี่เจิด <laughs> เจอพี่เจิดเจอพี่เจิด ว้าโอ้ ใกล้ถึงยังวะเนี่ยโอ้โห ยาวนานเลยอ่ะ จะหกนาทีแล้วตอนนี้เออ โหต้องเก่งมืออย่างอย่างดีเลยนะ เออตกลงไปก็ซวยเลยไง เออ เออ ใกล้ถึงแล้วเออ เดี๋ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ประตูน้ำ มีน้ำไหมเนี่ย ไม่ค่อยมีน้ำเลย เออ ไม่ค่อยมีน้ำเลยเขาลาดยางกันหมดแล้วเมื่อก่อนนี้ไม่ได้ลาดยางนะเนี่ยเออมันเจริญแล้วไงเออ ดูที่อยู่ทุ่งนาเนี่ยเออ มันเจริญแล้วตอนเนี้ยเออ เจริญแล้วอีกนิดเดียวถึงแล้วจะถึงบ้านแล้ว บ้านหลังที่สองของพระศรีอริยเมตตาไตร พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้เออ ย้ำอีกครั้งพระศรีอริยเมตตาไตร พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปนี้ผู้ที่มีความเมตตาผู้มีฤทธิ์มากนั่นแหละ เออ ผู้มีฤทธิ์มากเข้าใจไหมเออ ใกล้ละใกล้ถึงละ เออ เจ็ดนาทีไปแล้วเออ โอ้โหลาดยาง สบายเลยเดินทางสบาย วู้ อยู่แต่ในเมืองไง เมื่อก่อนอยู่แต่เชียงใหม่ไงเออ พอมาอยู่ในบ้านนอก เมื่อก่อนไม่ชอบไงเดี๋ยวนี้ก็เออเริ่มเริ่มอยากจะอยู่ไงเออ เมื่อก่อนมันไม่ได้ลาดยางนะเนี่ยตรงเนี้ยเออ โหถึงบ้านหลังที่สองละ บ้านหลังที่สองของพระศรีอริยเมตไตร กำลังสร้างไงตอนนี้กำลังสร้าง รุ่นข้อควายมั้งนู่นอ่ะ เออโห น้ำเต็มแล้วว่ะ โอ้โห <laughs> ไข่วะน่ะไข่วะน่ะ โอ้โห ควายควาย เลี้ยงควายเออนี่บ้าน บ้านหลังที่สองถึงแล้วเออ บ้านหลังที่สองถึงแล้ว เออ ไปตรงไหนดีวะเนี่ย เออ แปดนาทีแล้วเออ เอาของมาให้เขาไง โอ้โห ถึงบ้านแล้ว บ้านหลังที่สอง เฮ้อกำลังสร้างอยู่ไง กำลังสร้างบ้านอยู่ โอ้โหมีไฟด้วยว่ะ ไฟเข้าละไฟเข้าละเออ ว่าจะพาไปดูควาย ไม่ต้องดูหรอกเนาะ โหมีปลาปลาด้วยเว้ย เออ เดี๋ยว โอ้มีน้ำไม่ไหลวะ เขาจะมาเอาของไหมเนี่ย ใครวะนะ คงไม่ไปถ่ายควายหรอกเออ เก้านาทีแล้ว บ้านหลังที่สอง